สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิว ไฟถนนโซล่าเซลล์รุ่นใหม่ เป็นรุ่นจานบินครับ รุ่นนี้เป็นจานบินมินิ แต่ความสว่างบอกไว้เลยว่าไม่มินิ
ดูนะครับ ไฟความสว่างมากพอสมควร ดูปิดไฟครับ เปิดไฟ ดูครับ สว่างยังตึกเลยครับ ปิดไฟ เปิดไฟ อ่ะปิดไฟด้วยครับ ปิดไฟจะเป็นมืด อ่ะเดี๋ยวเปิดไฟ เห็นไหมครับ เปิดไฟส่องยันตึกเลย ดูนะครับ ปิดไฟ เปิดไฟ ปิดไฟ เปิดไฟ
สำหรับรุ่นนี้นะครับ จะเป็นไฟโซล่าเซลล์ที่มีไฟเห็นไหมครับ เป็นดวงน้อยๆสี่หลอด จับกันเป็นสามชุดเห็นไหมครับทำให้ความสว่างมันกระจายเห็นปะ
จานบิน ufo เป็นสี่ช่องเล็กๆ ประกอบสามชุด ชุดละสี่อัน เออเนี่ย เห็นปะซึ่งความสว่างนี่เอาเรื่องอยู่นะ ดูดิ เห็นปะตึกสว่างเลย ไกลอยู่นะเนี่ย เห็นปะไม่มีฮะนี่ดูต้นมงต้นไม้
ครับรุ่นอื่นๆนะดูอย่างดูอย่างรุ่นอื่นนะ รุ่นเนี้ยไฟมันทิศทางเดียว ทิศทางเดียว ทิศทางเดียว แต่รุ่นเนี้ยไฟสามทิศทางเห็นปะแล้วเป็นรุ่นที่สว่างมาก แล้ววัสดุเห็นปะแผงโซล่าเซลล์เป็นเป็นลักษณะเป็นแก้ว ถ้าเปรียบเทียบกับรุ่นเก่าๆ เดี๋ยวเอาให้ดูแป๊บนึงเนี่ยรุ่นเก่าจะเป็นแบบพลาสติกไม่สวย คุณภาพก็พอใช้ได้ แต่นี่ตัวรับเป็นตัวเกรด A ทำให้รับแสงได้ดีชาร์จเร็ว ดูครับสำหรับรุ่นนี้มีแค่ ห้าสิบ อันเท่านั้น สนใจสั่งซื้อได้ ตอนนี้มีโปร หนึ่งแถมหนึ่ง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่งฟรีเก็บปลายทาง แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรได้เลย ดูครับ ดู รุ่นนี้มีรีโมท มีรีโมทให้ อ่าดูกล่อง มีรีโมท นี่กล่องสวยงาม กล่องเขียนว่า สี่ร้อยหกสิบ วัตต์ แต่สว่างมากจริง ไปดูรีวิวได้แบบสว่างโหสุดยอดมาก จำนวนจำกัดเท่านั้น อยากได้รุ่นใหม่ก่อนใครก็สั่งเลย
สุดยอดเนี่ยดูส่องถนนดู ปิดเปิดไฟ อ่ะ ปิดไฟ เปิดไฟนะฮะเนี่ยไฟจานบินเนี่ย ดูนะ ปิดไฟ เอาไฟลง เปิดไฟ เนี่ย สว่าง จัดว่าใช้ได้เลย